ค่ะนี่ก็เป็นเทปพิเศษนะคะที่ปุ้ยจะ Review ในเรื่องของผลิตภัณฑ์และอุปกรณ์สำหรับการให้แสงและเงานะคะโดยปุ้ยจะเริ่มจากการอธิบายเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ซึ่งการอธิบายผลิตภัณฑ์เนี่ยจะแยกเป็นแต่ละประเภทนะคะก็คือจะพูดถึงเรื่องประเภทของครีมก่อนนะคะแล้วก็ประเภทของไฮบริดนะคะแล้วก็เรื่องของประเภทของที่เป็นแป้งนะคะ ประเภทของครีมนะคะที่ปุ้ยใช้อยู่ก็คือเป็นยี่ห้อ MTI นะคะจะเป็น2สีนี้นะคะคือสีอ่อนสุดนะคะแล้วก็สีเข้มสุดจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะแต่ว่าปุ้ยประยุกต์นำมาใช้เป็น highlight กับ shading ค่ะแต่ว่าสีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมี pigment ของสีค่อนข้างเยอะมากนะคะเวลาที่เราใช้เนี่ย เราต้องไปผสมกับพวกรองพื้นหรือ makeup base นะคะทำให้สีของมันเนี่ยดูเจือจางลงค่ะ ส่วนการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างยากนะคะเวลาที่เราใช้เนี่ยเราต้องลงสีทีละน้อยนะคะแล้วก็เริ่มเกลี่ยโดยการใช้เทคนิคโดยการเกลี่ยให้มัน smooth เข้ากับสีผิวหรือว่าสีของรองพื้นของเรานะคะ ค่ะส่วนประเภทที่2นะคะประเภทไฮบริดนะคะก็คือเป็น item ที่มีส่วนผสมระหว่างพวกครีมและแป้งในตัวเดียวกันสามารถที่จะใช้ในขั้นตอนไหนก็ได้นะคะปุ้ยก็จะใช้ยี่ห้อ NARS นะคะสีนี้เป็นสีโคปาคาบาน่านะคะและสีนี้เป็นสี South Beach นะคะก็คือสีนี้ทำ highlight นะคะบริเวณสันจมูกเนี่ยใช้แล้วทำให้จมูกของเราเนี่ยดูโด่งขึ้นได้จริงๆนะคะแต่ว่าบริเวณอื่นในใบหน้าเนี่ยก็คือสีนี้อาจจะไม่ work เพราะว่ามันจะดูเงาเกินไปนะคะส่วนสีSouth Beach นะคะจะเห็นสีไม่ได้ชัดเจนมากนะคะแต่ว่าสามารถที่จะใช้เป็นลูกเล่นของผิวหน้าได้เช่นบริเวณ ช่วงแก้มนะคะเป็นการใช้พวกสีที่มันดูเป็น bronzer นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีสีสันมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะซึ่งสีเนี่ยปุ้ยจะ ลองป้ายให้ดูนะคะ ค่ะเป็น highlight และ shading ที่ไม่ได้เห็นสีชัดเจนนะคะแต่ว่าจะให้ในเรื่องของ texture ของผิวมากกว่านั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทแป้งนะคะซึ่งอาจจะมีเยอะหน่อยนะคะค่อยๆเริ่มทีละยี่ห้อแล้วกันนะคะยี่ห้อแรกคือ Make Up Forever นะคะตัวนี้ออกแบบมาสำหรับการทำ highlight และ shading โดยเฉพาะนะคะจะมี2สีอยู่ในตลับเดียวกันนะคะเนื้อของมันเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นะคะเนื้อ matte เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการลุคที่ดูธรรมชาตินะคะไม่มีการลูกเล่นของแสงไฟเข้ามากระทบบนใบหน้าของเรามากนักนะคะหรือว่าในลุคที่เราต้องใช้แสงไฟจัดๆอย่างเช่นการถ่ายวิดีโออย่างนี้นะคะหรือว่าการขึ้นเวทีหรือว่าการออกทีวีซึ่งเราต้องมีแสงมากระทบบนใบหน้าของเรามากถ้าเราใช้พวกที่เป็น shimmer เนี่ยมันทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเงาและดูวาวมากเกินไปแล้วก็ใช้พวกเนื้อ matte จะดีกว่านะคะ ต่อไปก็เป็นยี่ห้อ NARS นะคะจะพูดถึง highlight ก่อนนะคะ highlight ที่ปุ้ยใช้มี2สีนะคะสีแรกเป็นสี Albatross นะคะซึ่งเราจะเห็นใน Get the Look บ่อยๆนะคะสีนี้จะเป็นสี ออกเนื้อออกสีครีมนะคะแล้วก็มีประกายเป็นประกายสีทองนะคะส่วนอีก ส่วนอันนี้จะเป็นสีนิโคนะคะ จะเป็นสีงาช้างนะคะ แล้วก็ประกายของมันจะเป็นสีครีมนะคะ แต่ว่าจะไม่เห็นประกายชัดเท่าสีอัลบาทอสนะคะ พวก highlight ที่มีพวกประกายสีชัดเจนเนี่ยเราจะใช้บริเวณที่น้อยเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นบริเวณหัวตาหรือบริเวณ ใต้ดวงตานะคะ ถ้าเกิดเราจะใช้บริเวณที่มีบริเวณกว้าง อย่างเช่นพวกหน้าผากเนี่ยเราควรจะใช้แปรงที่มีการช่วยกระจายตัวของพวก pigment เนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะอาจจะเป็นแปรง ปัดแป้งที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้เราไม่เห็นสีแล้วไม่เห็นประกายเนี่ยชัด หรือว่าทำให้มันดูเงาจนเกินไปนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าใครจะเลือกใช้สีนิโคนะคะปุ้ยแนะนำว่าควรจะใช้แปรงที่เป็นแปรงปัดแป้งขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่า pigment ของตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ มันจะไม่ใช่ pigment ในเรื่องของ shimmer แต่มันเป็น pigment ในเรื่องของแป้งนะคะ ตัวนี้ผสมเนื้อแป้งค่อนข้างเยอะ ถ้าเราใช้พวกแปรงที่มีขนาดเล็กเนี่ยมันจะทำให้เกิด pigment อย่างเช่นบริเวณใต้ตาเนี่ย pigment มันจะเยอะเกินไปทำให้ไปจับกับร่องผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแตกนะคะ เหมือนพวกแตกลายงาหรือว่าเป็นแบบผิวเหมือนพวกแผ่นดินแยกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าใครจะใช้จริงๆก็ให้ใช้แปรงที่มีขนาดใหญ่จะเหมาะกว่าค่ะ ส่วนยี่ห้อที่ปุ้ย recommend เลยนะคะ ก็คือยี่ห้อ Lunasol นะคะ อันนี้เป็น highlight และ shading ที่ใช้คู่กันนะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้ดียังไงนะคะ ยี่ห้อนี้มันเป็นการให้โทนสีที่ใกล้เคียงกับสีผิวของเรานะคะ แต่ว่ายังเห็นความแตกต่างของแสงและเงาอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นลุควันปกตินะคะ วันทำงานนะคะ เราสามารถที่จะใช้2สีนี้ได้ โดยที่ไม่มีใครจับได้ว่าเราทำการ highlight และ shading มาที่หน้าเลยอะค่ะ ส่วนการเลือก shading นะคะ มันจริงๆโทนสีของ shading โทนสีของ shading เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วเราควรจะเลือกโทนสีที่เหมาะกับสีผิวของเรานะคะ อย่างเช่นใครที่มีโทนสีผิวเหลืองเนี่ยอาจจะเลือกใช้ สีน้ำตาลนะคะ ที่ออกโทนเหลืองนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่โทนสีผิวเป็นสีชมพูนะคะ อาจจะใช้พวกสีน้ำตาลอิฐหรือสีน้ำตาลทองแดงก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็น MAC นะคะ สี The Soft เหมียวนะคะ จะเป็น Limited Edition แต่ว่าคิดว่ายังน่าจะมีขายอยู่นะคะ ปุ้ยใช้เพราะว่ามันโทนสีเหมาะกับสีผิวของปุ้ยนะคะ แล้วก็วันไหนที่ปุ้ยอยากให้เห็นสีชัดๆเนี่ยปุ้ยก็จะใช้สีนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็น Bobbi Brown นะคะ สีบาฮาม่าค่ะ สีนี้จะค่อนข้างเข้มนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เนี่ยคือควรจะเป็นคนที่มีสีผิวค่อนข้างเข้มนะคะ หรือว่าวันที่เราต้องการให้เห็น การ shading ชัดจริงๆนะคะ อย่างการสาธิตในวันนี้นะคะปุ้ยก็ใช้สีบาฮาม่านะคะทำให้เราเห็น การ shading และการ contour ของเราเนี่ยได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของ shading ที่มีเป็นประเภทของ bronzer นะคะ เป็นของ MAC นะคะ Mineral Light Finish Mineral Light Skin Finish นะคะ เวลาปัดแล้วมันจะไม่เห็นสีนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นพวก shimmer นะคะ มาตกแต่งไว้ที่ผิวเราทำให้ได้ texture ของ bronzer นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กันบ้างนะคะ ก็พูดถึงเรื่องอุปกรณ์ในการใช้ highlight ก่อนนะคะ ควรจะเป็นแปรงที่มีขนาดเล็กนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือแปรงสำหรับการ highlight โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่ารูปร่างเนี่ยคือเหมือนแปรงปัดแป้งนะคะ แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่านั่นเอง เราสามารถที่จะใช้ในพื้นที่ที่แบบเฉพาะจุดได้เช่นบริเวณหัวตาแล้วก็ใต้ตานะคะ แต่ส่วนใครไม่มีแปรงที่มีขนาดเล็กอย่างนี้เราสามารถใช้แปรงปัดแป้งนะคะ แปรงปัดแป้งที่มีขนาดเล็กแทนได้นะคะ ซึ่งแปรงปัดแป้งข้อดีของมันคือ ขนของมันจะฟูแล้วก็นุ่มนะคะทำให้เวลาที่เราปัดเนี่ยจะได้ ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็การไล่โทนสีเนี่ยบางเบากว่านั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าการ highlight หรือ shading บางอย่างเนี่ยที่เราไม่จำเป็นต้องให้เห็นชัดเจนนะคะ หรือว่า highlight ที่มีประเภทของ pigment ของแป้งผสมค่อนข้างเยอะเนี่ยควรจะใช้แปรงพวกนี้จะเหมาะสมกว่านะคะ วิธีการใช้เนี่ยถึงมันจะใหญ่นะคะ แต่มันก็สามารถที่จะเข้าถึงบริเวณเล็กๆได้โดยการประยุกต์นะคะ เช่นบริเวณใต้ตาแล้วก็ใช้แค่ปลายของมันนะคะ แตะบริเวณใต้ตาอย่างนี้นะคะ หรือว่าบริเวณร่องแก้มเราก็สามารถใช้ได้นะคะ โดยการ บีบแปรงเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ มันก็จะเข้าไปที่ พื้นที่ได้พอดีนะคะ อย่างนี้นะคะ แต่บริเวณอื่นของการ highlight ก็ไม่มีปัญหานะคะ คือบริเวณหน้าผากสันจมูกเราก็สามารถใช้แปรงตัวนี้ได้ตามปกติค่ะ มาพูดถึงแปรงในการ shading กันบ้างนะคะแปรงที่ใช้ในการ shading เนี่ยปุ้ยประยุกต์ใช้มาจากแปรงที่ใช้ทาอายแชโดว์นะคะ เราเลือกแปรงที่มีหัวค่อนข้างเล็กนะคะ สามารถที่จะใช้ในบริเวณ ปีกจมูกของเราได้นะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็คือไม่ซีเรียส คือเป็นแปรงที่เราเลือกไซส์มาให้มันพอดีกับบริเวณที่เราจะใช้นั่นเองนะคะ ส่วนแปรงในการทำ contour นะคะปุ้ยอยากจะให้เลือก แปรงที่มีความแบนของขนแปรงนะคะ ที่เห็นคือเป็นแปรงที่มีขนแปรงค่อนข้างแบนนะคะจะทำให้เราง่ายต่อการที่เราจะ contour เพราะว่าเทคนิคการ contour เนี่ยคือเป็นการปัดขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีแปรงที่ค่อนข้างที่จะแบนเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้ง่ายนั่นเองค่ะ แปรงตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Sna นะคะ ที่เขาออกแบบมาสำหรับการทำ shading โดยเฉพาะนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีแปรงประเภทสำหรับการ shading โดยเฉพาะเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้แปรงจากแปรงปัดแป้งและแปรงปัดแก้มเข้ามาช่วยก็ได้นะคะ อย่างอันนี้เป็นแปรงปัดแป้งนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าเราก็เลือกขนที่มันลักษณะไม่เป็น รูปทรงกลมนะคะ อาจจะแบบทำให้มันแบนได้นะคะ วิธีการใช้ก็คือ ใช้ตรงบริเวณด้านข้างนี้นะคะ ในการ contour นะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันใช่ไหมคะ แล้วก็แปรงปัดแก้มนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ พยายามเลือกรูปทรงที่มันไม่กลมมากเกินไปเช่นกันนะคะ เทคนิคการปัดก็คือเหมือนกันนะคะ เราใช้บริเวณข้าง ด้านข้างของแปรงเอานะคะ แปรงสองอย่างนี้แตกต่างกันในแง่ของแปรงปัดแป้งเนี่ยจะมีความฟูนุ่มของขนมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นลุคที่ได้เนี่ยจะเป็นลุคที่ดูธรรมชาติกว่า แล้วสีมันก็จะคือจะอ่อนกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แปรงปัด แก้มนะคะขนแปรงมันจะค่อนข้างที่จะ หนาแน่นนะคะ ซึ่งลุคที่ได้เนี่ยทำให้เราเห็น contour ของเราชัดเจนนะคะ ก็เลือกว่าเราอยากจะได้ลุคแบบไหนก็เลือกใช้อุปกรณ์ให้ตรงความต้องการของเราค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครมีแปรงประเภท fan brush อย่างนี้นะคะ สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ในการทำ shading และ highlight ได้นะคะ อย่างวิธีการ highlight ก็คือใช้ได้ตามปกตินะคะ ทุกบริเวณในใบหน้าสามารถใช้แปรงตัวนี้ได้ ส่วนการ contour หรือ shading เนี่ยก็ใช้ด้านข้างของแปรงเพราะแปรงมันแบนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายเช่นกันค่ะ อย่างนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของแปรงตัวนี้มันทำให้ได้ลุคที่บางเบาค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยกำลังเริ่มต้นสำหรับการฝึก highlight และ shading เนี่ย การที่เราใช้แปรงที่ให้ลุคที่บางเบาเนี่ยทำให้เราเกิดโอกาสในการพลาดหรือเกิดความผิดพลาดได้น้อยลงนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้ก็หวังว่าการ review เรื่องอุปกรณ์ แล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อตามที่ปุ้ยมีก็ได้นะคะ เลือกเอาจากที่บ้านจริงๆแล้วทุกคนอาจจะมี item สำหรับการทำ highlight และ shading อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดูว่า item ไหนที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เราไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเลือกซื้อเนี่ยก็ให้เลือกตามความชอบของตัวเองจะดีกว่านะคะ อย่างเช่นโทนสีเนี่ยการทำ highlight เนี่ยอาจจะแบบมีความใกล้เคียงกับสีผิวมากกว่าสำหรับคนที่ชอบความเป็นธรรมชาติ หรือว่าถ้าใครอยากได้ความโดดเด่นเป็นพิเศษเนี่ยก็เลือกสีที่ contrast กับสีผิวของเรามากขึ้นนะคะ ส่วนการ shading ก็คือให้เลือกตามโทนสีของเรานะคะ ให้เหมาะสมแล้วก็ความเข้มของสีเนี่ยแล้วแต่ความพึงพอใจได้นะคะ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่การ review ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ